คลิปที่สี่ ชื่อบทความ บทความเรื่อง ช่องโหว่ของ Router กับผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ วิจารณ์บทความ การป้องกันช่องโหว่ใน Router ควรทำการอัปเกรดซอฟต์แวร์ หรือที่เรียกกันว่าเฟิร์มแวร์ ของอุปกรณ์ที่ทำงานหน้าควบคุมอุปกรณ์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด หากเฟิร์มแวร์มีให้เลือกใช้งานฟังก์ชัน เอ ซี แอล Access Control List เป็นการกำหนดเครื่องคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์ที่จะอนุญาตให้เข้ามาตั้งค่า Router ได้ ทำการ Forward Port หรือเปลี่ยนประตูช่องทาง ที่ใช้ในการบริหารจัดการ Router ให้ไปที่ ไอ พี Address ที่ไม่ได้มีการใช้งานอยู่จริงใน Private ไอ พี Address นอกจากนี้การใช้ Network Security Management Monitoring Software เข้ามาช่วยในการตรวจสอบระบบเครือข่ายภายในก็จะทำให้สะดวกและมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โดยโปรแกรมสำหรับตรวจสอบเครือข่ายก็จะมีแบบฟรีและแบบเสียเงิน ที่จะมีประสิทธิภาพดีและเหมาะสำหรับองค์กรที่ต้องคุมเข้ม และต้องการความปลอดภัยอย่างสูง เช่น ระบบธนาคาร ระบบทางการทหาร ระบบตลาดหุ้น ระบบทางการแพทย์ เป็นต้น